สวัสดีครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงกันนะครับ คันนี้รถเพิ่งเข้ามาสดๆครับ Yamaha Dragstar 400 คันนี้เป็นปีเก่านะครับ เป็นเลขคอขึ้นต้นที่ 4 TR ลูกค้าเอามาขี่มาให้ครับ มาขายให้นะครับ ก็สภาพโดยรวมก็ถือว่าโอเคครับ ยางหน้ายางหลังใหม่มาก ชินโกะขอบขาว ล้อหลังล้อหน้า powder coat นะครับ สีเขียวทำใหม่แต่ว่าอาจจะมีร่องรอยบ้างครับ โครเมียมก็ถือว่าโอเค แต่ว่าก็อาจจะมีรอยบ้าง อะไรอย่างเงี้ยครับ โดยรวมถือว่าสวยครับ ครอบคอเดี๋ยวใส่ให้นะครับ แต่ว่าเราต้อง service ก่อน คันนี้เราต้องถ่ายน้ำมันเครื่อง ล้างคาบู เปลี่ยนไส้กรอง เปลี่ยนหัวเทียน เปลี่ยนแบตเตอรี่ พอดีคันนี้จ๊ะเอ๋ เปิดออกมาใส่แบตคลิกมาครับ หัวจะปวด งงครับ เพราะว่าเจ้าของเก่าขายให้ก็จริง แต่ว่าเขาบอกเพิ่งเปลี่ยนแบตมาไอเราก็ช่วยค่าแบตไป เปิดออกมาเป็นคลิก หัวผมจะปวดเลย เล่นกันได้ลงนะครับ ทำกันได้ลงคอ เดี๋ยวมาฟังเสียงกันนะครับ ต้อง service นะครับคันนี้ service เบื้องต้นแหละครับ ไส้กรองเขาไม่ได้ใส่มานะครับ เสียงจะสั่นๆหน่อยตอนเร่งไม่ต้องตกใจนะครับ ไม่ได้สตาร์ทนะครับเนี่ยครับ เสียงนี่คือไม่ใช่เสียงชาร์ปเสียงอะไรนะครับ จะเป็นเสียงที่แบบไม่มีกรองอยู่ข้างในครับ เขาไม่ใส่มา รถยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ เดินเบาก็ประมาณนี้ แต่ว่าเดี๋ยวทำใหม่ดีขึ้นแน่นอนครับ เดี๋ยวคิดว่าอีกแป๊บหนึ่งน่าจะดับ ท่อยังเดิมอยู่นะครับ ไม่ได้ผ่าชุดสีเขียว ถือว่าโอเคครับ สีเขียวอาจจะมีรอยบ้าง ตามฝาข้างนิดนึง เนี่ยครับโช้คก็มาไว้ตรงนี้ เดี๋ยวต้องกลับไปอยู่ที่เดิมครับ ไม่เคยเจอเหมือนกัน เอาไว้ตรงนี้ ก็หลายคนจะสงสัยว่าทำไมผมถึงทำรถออกมาช้า หรือว่ารถไม่สามารถขายได้เลยหรืออะไรเงี้ยครับ พอดีว่ารถเข้ามาผมบอกเลย 99% ไม่มีคันไหนที่สามารถซื้อมาแล้วขายไปได้เลยครับ ทางเราต้อง service ทุกคัน เพราะว่าไม่มีคันไหนผ่านมาตรฐานเราสักคันเลยครับ ไม่มีคันไหนจริงๆครับที่ซื้อมาปุ๊บแล้วขายเลยไม่มี เราอาจจะต้องใช้เวลาในการทำเรารื้อออกมาเราจะทำให้สมบูรณ์ที่สุดนะครับ ป้ายทะเบียน 1 กบภูเก็ตนะครับ เลขคอ 4TR เลขเครื่อง 26 26M ครับผม ประมาณนี้ครับ คันนี้ถ้าเป็นสภาพนี้นะครับ เราขายไม่แพงมาก ไปราคาพิเศษ 139,000 บาทพอครับ รถทะเบียนแท้นะครับ ราคานี้ แต่เดี๋ยวเรา service ให้นะครับ ถ่ายน้ำมันเครื่องผมไม่รู้แหละเขาใช้ของอะไรมา เดี๋ยวผมใช้เกรดสังเคราะห์แท้ไปให้ครับ 15-50 ของเชล ไส้กรองน้ำมันเครื่อง ไส้กรองอากาศ แบตเตอรี่ เดี๋ยวผมเปลี่ยนลูกใหม่ครับ ลูกนี้คือคันนี้ใส่คลิกของคลิกอยู่ครับแล้วก็ล้างตาจูนคาบู ล้างคาบูออกมา เอาออกมาล้าง ประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่สนใจสีเขียวเหนี่ยวทรัพย์ หรือว่าไอ้ยักษ์เดอะฮัคนะครับผม